สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกๆคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง After the Match นะครับ ประจำวันอังคารที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดคุยก่อนหลังเกมนะครับ ก็หลังเกมนะ หลังเกมเมื่อกี้ขอไปเกือบจะพูดว่าก่อนนะ หลังเกมนะครับ ที่เชลซีก็บุกชนะ ฟูแล่ม สองต่อศูนย์ นะครับ โอ้โห เกมนี้ น่าจะจบตั้งแต่ในครึ่งแรกนะครับ เพราะว่ารูปเกมในเชลซีเหนือกว่านะครับผม แล้วก็แต่ว่าครึ่งหลังในเชลซี ผมแค่อาจจะแบบ ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่เวลานั่งดูเกมสดนะครับ ผมแบบ ไม่น่าเล่นแบบนี้เลย น่าจะแบบ ยิงประตูที่สามแล้วก็เล่นให้แบบ ครองเกมอะไรให้มันดูเหนือไปไปกว่านี้มากกว่า ไม่ใช่แบบตั้งรับซะส่วนใหญ่อะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่าก็อ่ะเก็บชัยชนะได้นะครับ ผมก็ถือว่าโอเค ถ้าชนะ ถ้าลูกนั้นเอียนแมสเซนยิงเข้าไปผมว่า สามศูนย์ น่าจะเป็นสกอร์ที่แบบสวยหรูกว่านี้นะครับผม แต่ว่าอ่ะไม่เป็นไรครับ ได้สองลูกก็โอเค ยังถือว่าเก็บสามคะแนนสำคัญได้นะครับ ผมก็เกมนี้เนี่ย ได้ประตูจากคนในภาพครับมูดิกนะ นาทีที่สิบแปดนะครับ คือ ได้นาทีไม่ห่างกันเลยนะ ลูกมูดิกกับโบย่า ลูกโบย่านี่เออคือทาง อ่ากองหลังของฟูแล่มนะครับผมชื่อ เบอร์สิบสามอ่ะเออไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรเรียมเรียมเรียมอ่านอ่านอ่านสะกดไม่ค่อยออกนะเรียมอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมนะเออกองหลังเขาอะ คือสกัดนะครับผมสกัดแล้วก็พยายามจะเคลียร์บอลแต่ว่ามันไปโดนโบย่านะครับผมแล้วก็โดนประมาณโดนเท้าซ้ายมั้งแล้วก็ ผ่าน แบนเลโน่เข้าประตูไปเฉยเลยนะครับผมก็ สองศูนย์ ตั้งแต่ ยี่สิบ นาทีแรกของเกมไปเลยนะครับสำหรับเชลซีคือ ได้ลุ้นตั้งแต่นาทีแรกด้วยซ้ำนะจากโบย่าหลุดไปนะครับคือบอล พันแข้งพันขาแต่สุดท้ายก็คือเขาลากไปได้นะครับผมแล้วก็ล็อกหลบผู้รักษาประตูแล้วก็แต่ว่ายิงโหแบบคือเน้นเกินไปคือกดดันนะผมว่าอาจจะเกรงไปหน่อยอ่ะนะครับผมคือบอลมันเก็บตกนะครับผมจากริมเส้นฝั่งซ้ายนะครับผมตอนครึ่งแรกเนี่ยเชลซีบุกจากขวาไปซ้ายนะครับ แล้วก็ใส่ ใส่เสื้อมีสปอนเซอร์นะครับผมก็เลยเปลี่ยนนะครับด้านล่างเนี่ยก็เอาจีวาโก้กับ Infinite Athlete มาใส่แทนนะครับแทนเอา Infinite Athlete มาใส่แทนโอมานแอร์นะที่เคยทำแบนเนอร์ไว้ก่อนก่อนเกมนี้นะครับผม คือได้ลุ้นตั้งแต่นาทีแรกเลยครับแล้วก็ ยิงข้ามคานไปเช่นเดียวกับมูดิกครับที่ หลุดมาทางทางซ้ายนะครับผมแล้วก็ ก็ยิงข้ามคานไปเหมือนกันนะครับผมจนนาทีสิบเจ็ดนะครับที่ ไกเซโดนะเปิดให้รีวายโควิลลูกนี้รีวายโควิลมัน killer pass มากครับรีวายโควิล killer pass เลยครับคือแบบเปิดข้ามดียอปได้แล้วก็ มูดิกอะเอาบอลลงจังหวะเนี่ยคือพักอกนะครับผมเออพักอกแล้วก็ยิงสวนตัวแบเลโนยิงลอดขาเข้าไปเลยยิงเลียดเข้าไปนะครับผมนำ หนึ่งต่อศูนย์อย่าง ชนิดที่แบบ คือเพื่อนต่างมาดีใจแล้วแบบโอ้มันมีภาพ อ่าตอนที่แบบยิงประตูได้เนี่ยไกเซโดกับทางเอนโซนะวิ่งเข้ามากอดสวมกอดร่วมกันเลยนะครับผมคือลูกนี้ต้องชมโควิวอะ เอาบอลดีนะครับผมคือแล้วก็มูดิกพักอกแล้วก็ยิงด้วยซ้ายสวนตัวเข้าไปนะครับยิงเลียดนะยิงลอดขาเข้าไปนำหนึ่งศูนย์ ส่วน ให้หลังจากนั้นครับคือ ความผิดพลาดของฟูแล่มนะในการขึ้นเกมนะครับผมคือ พยายามขึ้นเกมจากแดนหลังนะครับผมแต่ว่าโคพาลเมอร์ดักบอลได้นะครับผมแล้วก็จ่ายให้ โบย่าแต่ คือบอลมันอาจจะสั้นไปหน่อยโบย่า เข้าถึงช้าไปจังหวะหนึ่งแต่ว่า อย่างที่บอกกองหลังเบอร์สิบสามแหละอ่านอ่านไม่แน่ใจว่าอ่านยังไงนะครับผมเรียมละ อาร์ อี เอ เอ็ม อะไรนะ เขาจะพยายามสกัดแล้วครับแต่ว่าบอลมันมาโดนขาซ้ายของโบย่า บอลมันก็เลยแบบกลายเป็นเหมือนโบย่ายิงสวนตัวแบเลโน่เข้าไปนะครับผมก็ สองศูนย์ นะครับผมคือพอได้ลูก สองศูนย์ เนี่ยมันแทบจะแบบว่าปลดล็อกจริงๆนะแบบโอ้โหเนี่ยสบายแล้วครับเกมนี้คือแบบ คือถ้าเชลซีครองเกมได้แล้วก็รักษาสกอร์ได้โอเคแล้วครับเออนะ แล้วก็ก็มีลุ้นอยู่เรื่อยๆนะจาก จังหวะที่เอ่อ เอนโซนะ ลูกนี้เนี่ย ตัดเกมได้คือเชลซีใช้โอกาสประมาณนี้เลยครับคือ ไล่บีบ press แล้วก็ หาจังหวะที่ฟูลแลมผิดพลาดนะครับผมแล้วก็ จ่ายบอลแบบ killer pass นะครับเอนโซวันลูกนี้จ่ายไซด์ก้อยให้โคพาลเมอร์นะครับผม โคพาลเมอร์เปิดติดนะครับแล้วก็บอลมันมาเข้าทางเอนโซยิงข้ามคานไปส่วนฟูลแลมเนี่ยมี จังหวะลุ้นนะครับผมของ น่าจะเป็นลาอูคิมิเนสมั้งที่ อาจจะมงโหนโหนไปหน่อยแล้วบอลหลุดหลุดกรอบออกไปนะครับผมโดนคือตอนนั้นประกบแบบเอนโซประกบอยู่อะไรเงี้ยก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าจำไม่ผิดนะมงหลุดเสาไกลเข้าไปนะครับผมมงหลุดเสาไกลออกไปนะครับ แล้วก็มีอยู่ลูกนึงที่ ก่อนจบครึ่งแรกอ่ะ ผมจำได้แล้วไอ้ลูกที่ ฟูลแลมเขาเปิดเกมมาแล้วแบบสกัดกันอะมงสกัด แล้วเตียโกซิลวา คือมงอ่ะพยายามมงนะครับแบบมงไม่แน่ใจว่าจะมงสกัดไปทางไหนนะแต่ว่ากลายเป็นว่ามันมาเข้าทาง ลาอูคิมิเนสนะดีนะเขาพักบอลแล้วจับบอลยาวไปเออลูกนะจับบอลยาวไป ก็เลยไม่ได้ประตูนะครับผมนะ แบบมันไปเข้ามือโรเบิร์ตซานเชสพอดีแล้วก็ก่อนจบครึ่งแรกจังหวะนึงก็อาจจะมีลุ้นเล็กๆจากจังหวะที่โบย่าหลุดไป ทางกราบซ้ายนะหลุดไปสุดเส้นแล้วเปิดเข้ามาแต่ว่าก็ไม่ถึงมูดิกนะครับผมหรือเอ็นหรือกะกาลาเกอร์ไม่แน่ใจนะครับผมตรงนั้นนะนะครับน่าจะเป็นกาลาเกอร์มันที่ยืนอยู่ในกรอบนะครับผมแต่ว่าฟูลแลมก็เคลียร์ออกมาได้ก็จบครึ่งแรกไปครับเชลซีก็ นำสองต่อศูนย์นะครับผมส่วนครึ่งหลังเนี่ย คือฟูลแลมรู้สึกว่าจะยกระดับเกมขึ้นมาแล้วเชลซีเหมือนจะตั้งรับ มากไปหน่อยผมว่านะมันมากไปหน่อยนิดนึงนะครับผมแล้วก็อาจจะมีลุ้นจังหวะสิบนาทีให้หลังนะครับในช่วงสิบนาทีครึ่งหลังนะนะครับผมครึ่งแรกในทดสองนาทีนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับทดสองนาทีส่วนครึ่งหลังเริ่มมาประมาณนาทีห้าสิบห้า ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้าประมาณเนี้ยโคพาวเมอร์ได้ยิงแต่ว่าก็ รับมือรับบอลเข้าซองนะครับผมสำหรับแบนเลโน่นะครับผมแล้วก็ ไอ้ฟูแล่มมาได้ลุ้นในช่วงครึ่งหลังเยอะหน่อยนะครับจากจังหวะที่ เปิดไป คือวันเนี้ย ในครึ่งหลังนะครับคือฟูแล่มพยายามเปิดบอลนะเปิดบอลทั้งซ้ายทั้งขวาเลยขึ้นทั้งวิลเลียนขึ้นทั้งทางทางขวานะครับผม แล้วคือเขาส่งอีวอบี้ลงมาด้วยนะครับผมก็คือ อ่าขึ้นมาทางกราบซ้ายเนี่ยรู้สึกจะเป็น โรบินสันมั้งที่เปิดอ่ะเปิดข้ามมาเสาไกลแต่ว่า อีโวบี้จะพยายามเปิดบอลเข้าตรงกลางแต่ไม่ดีนะครับผมบอลมันก็เลยเข้าทาง อของ โรเบิร์ตซานเชสนะครับแล้วก็ มีลุ้นบางจังหวะเรื่อยๆนะจาก ทาง กาสตานนะครับผม ที่หลุดมาแล้ว ทาง คาร์ลอสวินิซิอุสมงนะครับผมมงข้ามคานไปนะครับผมคือได้ลุ้นประมาณนั้นส่วนเชลซีเนี่ยลูกสามมาเรื่อยๆเลยนะ ลูกสามเนี่ยที่ได้ลุ้นมากสุดก็คือลูกที่ ลูกจ่ายของคอนเนอร์กาลาเกอร์หักเข้ามาตรงกลางอ่ะและเอียนแมสเซนยิงด้วยซ้ายชนเสา เข้าทางเอนโซซ้ำก็ติดติดเซฟอีกติดเซฟไบเลโนอีกอันเนี้ยน่าจะเข้าแบบน่าจะใกล้เคียงที่สุดที่เชลซีจะขึ้นนำเป็น สามศูนย์ นะครับคือผม ตอนนั่งดูเนี่ยคือถ้ายิงลูกนี้เข้าไปนะมันเกมแทบจะจบเลย แบบ จบจริงๆแบบสามคะแนนการันตีแบบไม่ต้องกังวลในช่วงเวลาที่เหลืออะไรประมาณนี้ที่แบบอาจจะโดนฟูแล่มยิงตีไข่แตกมาอะไรประมาณนี้แล้วไล่มาเหลือลูกเดียวอะไรประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับ ในช่วงครึ่งหลังอ่ะ มันก็มีอยู่เรื่อยๆนะ อยู่เรื่อยๆวินิซิอุสมงแล้วก็เบาอ่าวันนี้คือ ฟอร์มของฟูแล่มแต่ละคนนะนักเตะแต่ละคนแบบ มัน drop ๆอ่ะไม่ได้เหมือนตอนที่เจอกันในฤดูกาลที่แล้วที่แต่ละคนมันเข้าฝักหมดแต่เกมเนี่ย เห็นได้ชัดเลยว่าต่ำกว่ามาตรฐานแล้วเล่นแบบ พอถึงพื้นที่สุดท้ายอาจจะไม่เฉียบขาดแล้วแบบ อาจจะยิงทิ้งยิงขว้างไปหน่อยนะครับผมแล้วก็มีจังหวะ ที่ใกล้เคียงที่สุดนะครับผมคือ ของฟูลแลมนะที่ยิงติดเซฟของซุปคือยิงติดขาเลยคือ super save ของโรเบิร์ตซานเชสในเกมนี้เลยนะครับก็คือ ลูกเปิดนะ เปิดเข้ามาตรงกลางนะครับผมแล้วก็ คนที่ลงมาแทนอ่ะคนที่ลงมาของฟูแล่มมันรู้สึกจะซาซาลูคิชมั้ง เออที่ยิงติดเซฟอ่ะ ติดติดขาของโรเบิร์ตซานเชส super save เลยครับลูกนี้คือถ้าไล่มาเนี่ยแล้วตอนนั้นมันเหลือสิบนาทีสิบนาทีกว่าๆถ้าไล่มาได้เนี่ยผมว่า สนุกเลยอ่ะเกมนะครับแต่กลายเป็นว่า ยิงติดเซฟไปแล้วก็ วิลเลียนมีจังหวะยิงไกลแต่ว่าก็ไม่แรงมากไม่เหนือบ่ากว่าแรงโรเบิร์ตซานเชสนะครับผมแล้วก็ ทดเวลาเนี่ยรู้สึกจะห้านาทีแต่ว่ามีทดเวลาที่แบบยืดเยื้อออกไปก็คือจังหวะปะทะของไกเซโดกับวิลเลียนนะไม่แน่ใจว่าไกเซโดจะเจ็บมากน้อยแค่ไหนนะแต่โปเชติโน่บอกว่าหวังว่าทั้งมูดิกโบย่าแล้วก็ไกเซโดเนี่ย จะสบายดีหรือจะโอเค ในเกมกับเบอร์ลี่ในสุดสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะครับผมนะก็ ลุ้นต่อไปครับเพราะว่า ก็มี อะไรประคบอยู่เหมือนกันนะสำหรับไกเซโดทางน่าจะเป็นตรงบริเวณต้นขาซ้ายนะครับผมก็คือแบบ อ่าเอา น้ำแข็งหรือผ้าอะไรพันอยู่นะครับผมตอนออกจากสนามนะครับผมส่วนโบย่าเนี่ย คือดูแล้วไม่น่าจะมีอะไรมากเพราะว่าก็อาจจะยังลงเล่นเต็มเต็มเกมไม่ได้นะแต่ว่าวันนี้เนี่ย โอ้โห คือถ้าแจ็คสันกลับมาเนี่ย ทำให้โปเชติโน่คิดหนักเลยว่าใครจะเป็นตัวจริง ผมว่านะวันนี้ สร้างประโยชน์ทำประโยชน์ได้ในส่วนที่แบบเก็บบอลได้ดีนะครับผมคือไปกับบอลได้อะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ลูกกลางอากาศหรือการเก็บบอลอะไรเงี้ย อาจจะดูดีกว่าแจ็คสันนะครับผมแจ็คสันเนี่ยมันเป็นประเภทแบบลูกเปิด killer pass แล้วก็วิ่ง speed แข่งกับกองหลังหรือเอาชนะกับดักล้ำหน้าของคู่แข่งแต่อันนี้เนี่ย โบย่าเป็นอีกสไตล์หนึ่งนะครับผมคือไม่มีจุดตรงนี้นะที่แบบ หลุดกับดักล้ำหน้าอะไรคือพยายามเก็บบอลเชื่อมบอลกับเพื่อนแล้วก็ไปกับบอลเองอะไรประมาณใช้ความแข็งแกร่งแล้วก็ ลูกนึงที่เสียดายที่แบบโอ้โหถ้าทำแล้วดีมากเลยนะคือ บอลเพื่อนจ่ายแล้วแบบ เบิ้ลบอลจังหวะแรกไปข้างหน้าแล้วพยายามพลิกตัวแต่ดียอปเขาทางบอลดีกว่าบังบอลได้ก่อน ก็เลยทำให้โบย่าหลุดไม่ได้นะครับผมคือแบบ โหถ้าลูกนั้นหลุดไปนี่สวยมากในการทำด้วยด้วยตัวเขาเองอ่ะคือแบบเพื่อนจ่ายมาแล้ว เบิ้ลบอลไปข้างหน้าให้ตัวเองวิ่งนะครับผมแต่ว่าดียอปมัน มันบังทางบอลได้พอดีนะครับผมก็เลยไปเข้าทางเขาโบย่าก็เลยเล่นต่อไม่ได้นะครับผมก็จบเกมไปครับทั้งหมดทั้งหมู่ทั้งมวลนะครับเชลซีก็เอาชนะฟูแล่มไปสองประตูต่อศูนย์นะครับผมจาก ทั้งมูดิกแล้วก็โบย่านะครับผมแล้วก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ในเกมทั้งหมดนะครับผมที่เกิดขึ้นนะก็คือประมาณนี้ครับคือครึ่งหลังเนี่ยเชลซีจะเน้นรับซะเยอะนะครับผมแต่ว่าลูกได้ลุ้นทั้งสองทีมคือในครึ่งหลังนะแบบ ลุ้นตีไข่แตกกับลุ้นนำห่าง สามศูนย์ ก็อย่างที่บอกเอียร์แมสเซนยิง ชนเสาแล้วก็ ซ้ำโดยเอนโซก็ติดเซฟอีกส่วนฟูแล่มก็อย่างที่บอกครับซาซาลูคิชนะครับผมที่ น่าจะรับบอลจากทางโรบินสันน่ะนะผมเปิดยัดเข้ามาตรงกลางนะครับผมแล้วก็แปด้วยขวาแต่ติดขาติดขาซ้ายของโรเบิร์ตซานเชสนะครับผมโอ้โหแบบ super save นะครับทำให้เชลซีเก็บ clean sheet ได้ในเกมนี้นะครับ ไปดูรายชื่อนะที่โปเชติโน่ส่งมาก็ เหมือนเล่นแบบ อาจจะไม่เชิง สี่ สอง สาม หนึ่ง นะจะ สี่ สาม สาม ด้วยซ้ำนะแบบ กาลาเกอร์ไคเซโดเอนโซจะสลับกันเลยแบบเอนโซกับกาลาเกอร์เนี่ยจะสลับกันขึ้นบนครึ่งในช่วงอ่ายี่สิบนาทีให้หลังในครึ่งแรกนะครับผมเห็นว่าเอนโซกับไกเซโดยืนด้วยกัน แล้วก็คอนเนอร์กาลาเกอร์จะยืนส่งขึ้นมาแต่หลังจากนั้นเนี่ยก็คือสลับกันบางทีเอนโซขึ้นบนบ้างเอนโซอยู่ด้านล่างบ้างกับคือสลับกับคอนเนอร์กาลาเกอร์นะครับผมวันนี้กาลาเกอร์จุดเด่นจุดเดียวของเขาก็คือการไล่บีบแล้วก็แย่งบอลประมาณนี้นะครับส่วนอย่างอื่นพิเศษพิเศษคือเขาไม่ได้จ่ายบอลที่ดีอะไรขนาดนั้นนะผมแบบ คือถ้าตรงเขาเนี่ยถ้าแบบมันมีครบเครื่องอย่างเขานะแบบอาตัดเกมได้แล้วก็เปิดบอลได้ดีอย่างโคพาเมอร์วันนี้ผม ดีใจแทนโคพาเมอร์เออวันนี้แบบ วันนี้ตั้งใจดูฟอร์มเขาเลยนะครับ เซนส์บอลดีมากเออผมบอกเลยเซนส์บอลดีมาก นะครับแล้วก็ ทำได้ดีเลยนะผมก็ ตอนแรกเนี่ยนั่งดูไประหว่างเกมก็อยากจะเห็นเขาเล่นตรงกลางนะแต่ว่ากลายเป็นว่า พอเปลี่ยนโบย่าออกไปแล้วส่งสเตอร์ลิงลงมาก็เลยไม่ได้ อ่าไม่ได้ทำให้โบย่ามาเอ้ยไม่ได้ทำให้โคพาเมอร์มาเล่นตรงกลางแบบโยกให้สเตอร์ลิงไปเล่นปีกหรือมาดูเอเก้ลงมาในช่วงท้ายๆครึ่งหลังเนี่ยก็ไปเล่นปีกอะไรประมาณนี้ก็เลยอดไปนะครับผมแล้วก็เกมนี้เนี่ยทางเจ้าหนูอเล็กซ์มาตอสนะครับที่ย้ายมาจากนอริชมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะเล่นปีกขวา ถนัดเท้าซ้ายมั้งนะครับผม ใส่เบอร์ห้าสิบสองลงมาเลยนะครับก็ ถูกเปลี่ยนตัวลงมานะเดบิวต์เกมลีกเกมแรกให้กับเชลซีนะในฐานะชุดใหญ่ เดบิวต์ในพรีเมียร์ลีกนะครับก็ลงมาสั้นๆครับ ในช่วงท้ายนะครับก็ในช่วงที่เบรกตอนที่ไกไซโดกับ วิลเลียนปะทะกันแล้วก็มีการปฐมพยาบาลในช่วงนั้นนั่นแหละก็เปลี่ยนตัวเอาอเล็กซ์มาโทสลงมาแล้วก็มาดูเอเก้ลงมาแทนอะไรเงี้ยก็ รายชื่อประมาณนี้ครับซานเชสเป็นผู้สามตัวนะแบ็กโฟก็กูกูเรย่าแบ็กขวานะวันนี้เล่นโอเคนะถือว่าไม่เลวนะครับผมในการจ่ายบอลการออกบอลของเขานะครับจุดเด่นของเขาในเกมนี้นะครับ แล้วก็ดีซาซี่ซิลวาแล้วก็รีวายโควิล นะครับ ตรงกลางกาลาเกอร์ไกเซโดเอนโซนะครับแนวรุกโคพาเมอร์โบย่าแล้วก็มีไฮโลมูดิกนะครับสำรองวันนี้ก็เอียนมาเซนลงมาแทนมูดิกมูดิกเนี่ยเหมือนมีอาการ น่าจะบาดเจ็บต้นขานะครับผมอาจจะเป็น hamstring ผมว่านะอาจจะแบบ อาจจะตึงๆก็ได้นะครับผมอาจจะไม่ถึงกระทั่งว่าเป็นบาดเจ็บ hamstring เลยอะไรแบบนี้ผมว่าไม่นะครับผมนะ ก็หวังว่าคือคือต้องประเมินกันไงแต่ว่าพอชบอกว่าคือเขาหวังว่าทั้งสามคนนะทั้งมูดิก โบย่าแล้วก็ไกเซโดคงจะ อ่าโอเคในเกมกับเบิร์นลี่ส่วนสัปดาห์นี้นะครับผมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะ สำหรับ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงส่วนตัวสำรองเนี่ยก็เอียนมาเซนลงมาแทนมูดิกนะครับลาฮีมสเตอร์ลิงลงมาแทนโบย่าที่ เหมือนกับอาจจะเล่นไม่ไม่ไม่เต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้นแล้วก็ลงไปประมาณ หกสิบ กว่านาทีนะครับผมแล้วก็เลสลี่อูโกชุกวูนะครับลงมาแทนโคพาลเมอร์อเล็กมาตอสลงมาแทนเอนโซแล้วก็มาดูเอเก้ลงมาแทน มอยเซสไกเซโดนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ สถิตินะครับผมก็เชลซีครับครองบอลคือในช่วงครึ่งหลังแหละที่ครองบอลน้อยกว่านะครับผมก็รูปเกมจะเป็นอย่างนั้นส่วนในครึ่งแรกเนี่ยพอๆกันสูสีกันนะครับแบบเชลซีอาจจะเหลื่อมนิดนึงแต่ว่าคือสลับสลับกันแหละแต่เชลซีอาจจะดูเหลื่อมนิดนึงนะในครึ่งแรกนะที่แบบ ครองบอลอะไรเงี้ยแต่ว่า ครึ่งหลังเนี่ยชัดเจนครับว่าฟูแล่มครองบอลเยอะกว่านะครับก็เลยทำให้เชลซีครองบอลไปแค่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับโอกาสยิง สิบเอ็ด ครั้งเข้ากรอบสี่นะครับสัมผัสบอลไปหกร้อยสี่สิบเอ็ด ครั้ง สถิติเนี่ยถือเป็นครั้งแรกนะนะที่ เชลซีครองบอลน้อยกว่า สัมผัสบอลแล้วก็ผ่านบอลน้อยกว่าคู่แข่งนะเท่าที่เห็นมาเลยนะครับ ก่อนหน้านี้โอกาสยิงเยอะก็จริงแล้วก็สัมผัสบอลมันจะเยอะกว่าไงแล้วผ่านบอลเยอะด้วยครองบอลเนี่ยแต่เกมนี้ ฟูแล่มทำได้ดีกว่านะครับในเรื่องในแง่ของการครองบอล การสัมผัสบอลและการผ่านบอลก็คือเชลซีสัมผัสบอลไปหกร้อยสี่สิบเอ็ดครั้งผ่านบอลไปสี่ร้อยสี่สิบแปดครั้งนะครับ วันนี้เชลซีได้เตะมุมครั้งเดียวฟูแล่มแปดครั้งเลยนะครับล้ำหน้าไปสี่นะครับเชลซี เสียใบเหลืองไปสี่ใบนะเปลืองมากครับวันนี้นะครับมาร์โคคูเรย่าตัดเกมโคพาลเมอร์ก็โดนลาฮีมสเตอร์ลิงโดนไม่ควรโดนไป ไปเตะบอลทิ้งแล้วไปบอกกรรมการว่าเอ้ยผมไม่ได้ยินนะครับ <laughs> ก็เสียใบแดงแบบ ไอ้เสียใบเหลืองแบบโอ้โหไม่น่าเสียแล้วก็โรเบิร์ตซานเชสก็ น่าจะเป็นข้อหาถ่วงเวลานะครับในช่วงท้ายเกมคือออกบอลช้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็เลยโดนใบเหลืองไปนะครับทั้งหมดสี่ใบนะครับ ก็ทั้งหมดเสียฟาวไปสิบสองครั้งสำหรับเชลซีนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับสถิติหลังเกมแล้วก็ถือว่าเป็นการเรียกความมั่นใจ การ เรียก บรรยากาศในทีมให้มันดีขึ้นนะครับผมอะไรที่ดีๆมันก็ได้เกิดขึ้นบ้างอะไรบ้างนะครับผมรอยยิ้มอะไรต่างๆแฟนบอลก็แฮปปี้อะไรแบบนี้ก็คือถือเป็นจุดเริ่มต้นแล้วกันแล้วก็ต่อยอดในเกมกับเบอร์ลี่นะครับหลังจากนั้นก็เป็นการ เบรกทีมชาตินะครับผมก็ ดื่มด่ำให้เต็มที่นะครับหลังจากนั้นก็ พ้นจากวันนี้ไปก็โฟกัสต่อนะครับก็คือเกมกับเบอร์ลี่นะรู้สึกเราจะเล่นวันอาทิตย์หรือเปล่านะเดี๋ยวผมดูโปรแกรมนิดนึงนะ เออ โอเคเล่นวันเสาร์นะครับเสาร์นี้นะ เล่นคู่วันเสาร์เลยนะครับสามทุ่มตรงนะครับผมสำหรับเชลซีนะวันที่เจ็ดตุลาคมนี้นะครับผมสุดสัปดาห์นี้วันเสาร์นะเวลาสามทุ่มบุกไปเยือนเบอร์ลี่นะครับผมก็ติดตามดูกันต่อนะว่าเราจะรักษา โมเมนตัมตรงนี้เก็บชัยชนะต่อเนื่องได้หรือไม่นะครับผมสำหรับวันนี้ในช่วง After the Match ยังไงก่อนจากไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Heart of Blue ไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสำหรับช่องเชลซีช่องนี้ครับก็กำลังเดินทางสู่ ห้าร้อย sub นะก็อยากจะถึงพัน sub เร็วๆนะก็ขอคนละไม้คนละมือจากแฟนบอลเชลซีนะ มีเพื่อนบอกเพื่อนนะบอกบอกต่อๆกันแชร์ต่อๆกันในเพจต่างๆของเชลซีก็แชร์ออกไปครับสำหรับช่องเชลซีอีกช่องหนึ่งแล้วก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งแล้วกันสำหรับแฟนเชลซีทุกๆคนนะครับสำหรับวันนี้ อ่าเอาเอาปิดท้ายก็ตรงที่ว่าถ้า อยากจะให้ใคร man of the match ใช่ไหมก็ อาจจะเห็นด้วยกับ WhoScored ที่ให้รีไวโควิลนะแต่ว่า คนที่แบบ ปิดทองหลังพระจริงๆผมว่าน่าจะเป็นโคพาลเมอร์นะครับผม แล้วก็วันนี้เนี่ยดีใจกับมอยเซสไคเซโดตรงที่ว่าเอนโซกับไกเซโดวันนี้เล่นไม่ติดขัด อ่า ที่ผมผมจะทิ้งท้ายนะ คือเอคือไกเซโดวันนี้คือแบบ สามารถพลิกบอลแล้วก็เลี้ยงไปข้างหน้าได้โดยไม่ติดขัดเหมือนช่วงแรกๆที่เพิ่งย้ายมา เออนะครับผมก็เลยเป็นจุดดีที่วันนี้เกมมันไหลลื่นนะครับผมก็ หวังว่าจะโชว์ฟอร์มอย่างนี้ได้ดีต่อไปนะสำหรับไกเซโดแล้วก็เอนโซแล้วก็คนอื่นๆด้วยในทีม แต่ว่าผมชื่นชอบโคพาลเมอร์เป็นพิเศษนะครับผมแล้วก็ ดีใจด้วยกับทางมูดิกกับโบย่านะครับผมที่มูดิกก็เพื่อนหลายๆคนดีใจมากๆนะที่เขาทำประตูแรกให้กับเชลซีได้สักทีในพรีเมียร์ลีกนะครับผมหลังจากที่ความพยายามอะไรต่างๆแต่ว่าก็ลุ้นว่าอาการบาดเจ็บคงจะไม่ร้ายแรงอะไรนะก็เดี๋ยวติดตามความเคลื่อนไหวได้ในเพจนะ เชลซี News Update ผมทิ้งลิงก์ไว้ใน description อยู่แล้วนะก็ฝากไปกดไลค์เพจได้นะสำหรับวันนี้ในช่วง After the Match เกมที่เชลซีบุกชนะฟูแล่ม ได้ สอง ประตูต่อศูนย์ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ